เข้ามาหลังจอครับผม วัดบ้านตะเสาครับ ตำบลตะเสาอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะฮะ สวัสดีพี่น้องชาวหนังกลางแปลง แล้วก็สวัสดีแฟนเพจ Facebook ทางช่อง Winai Sutthi นะครับ วันนี้ก็แอดมินนะฮะ ก็มา วัด บ้านตะเสานะครับ ตำบลตะเสาอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ก็มาติดตามหน่วยของนิวชัยโยนะครับ โกนกุยนะครับผม หนังจากจังหวัดสุรินทร์ วันนี้ก็มาประจำการอยู่ที่ วัดตะเสานะครับ ตอนนี้ก็ทีมงานนะฮะ กำลังติดตั้งอุปกรณ์นะครับผม ลงจอสิบหกเมตร นะครับน่าจะจอสิบหกเมตร ดูด้วยสายตานะฮะ แต่ก็ต้องไปถามทีมงานก่อนนะฮะ เพิ่งมาถึงครับผมเพิ่งมาถึง เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะครับ แต่งานอะไรยังไม่รู้นะครับผม มาถึง ก็มาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับโอ้พูดผิดอีกแล้วตื่นเต้นครับ โอ้ตา <laughs> เลอะแล้วบอก แล้วไอติมเน่ะ โอ้โห ไอติม ปาด <laughs> โอ้ผิดทำไม <laughs> เดี๋ยวมาถาม ทีมงาน สวัสดีครับทีมงาน สวัสดีครับ อันนี้มางานอะไรนะหน่อย
งานฉลองศาลาพักศพ
โอ้ฉลองศาลาพักศพ
นิ้ว
วัด
ถึงกลางไปต่อเถิน
วัดตะเสานะครับ ฉลองศาลา
ต่อบอสเลยครับ ไอ้เจ้าออนเถิน
กำลังจำสายอยู่
จำนุ่ง
นะครับผม จอเท่าไหร่ครับจอสิบหกว่ะ
สิบแปดครับ
จอสิบแปดอือหือนึกว่าสิบหกผิดไปนะครับจอสิบแปดเมตรนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สี่ หกเจ็ดอืม
ฮะ ไม่เลย ปลาก็ตรงนี้
นานๆทีนะครับที่ได้มาถ่าย คลิปของนิวชัยโยภาพยนตร์นะครับนานมากๆนะครับผม วันนี้ก็ได้ข่าวว่ามาเล่นที่วัด บ้านตาเสานะครับ แอดมินก็เลยมาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับผม ระบบเสียงของ นิวชัยโยภาพยนตร์นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ คืนนี้พักสดด้วยเนาะ ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ต้องคอยดูเลยเนาะ
ก็ดูท็อกแกมา
ครับผม ของคู่กันนะครับหนังพักสดกับนิวชัยโยภาพยนตร์นะครับ ก็คอยดูว่าคืนนี้จะได้ชม การพักสดของหน่วยนะครับ
อ๋อเนี่ยตัดเร็ว
ตู้เบสนะครับ สี่ สี่ สิบหกนะครับตู้เบส สี่ สี่ สิบหก สิบหกใบ นะครับผม เป็นแบรนด์ของ แต่ก่อนเห็นเป็นของ อันนี้ เอาแบรนด์ออกนะครับก็ไม่รู้ว่าของใคร โอ้ ไม่ใช่ พี เอ็น เป็นของ ดับเบิลยู อาร์ นะครับ เสียงกลางก็เป็น ดับเบิลยู อาร์ อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม นี่ ดับเบิลยู อาร์ นะครับอยู่ข้างหลังเป็น ดับเบิลยู อาร์ โลเซน สี่ใบ นะครับ สี่ สี่ สิบหก สิบหกใบนะครับ จอสิบแปดเมตร ระบบไฟแสงสีนะครับคอยชมค่ำคืนนี้นะฮะ ของ ดับเบิลยู อาร์ นะครับ เอส ที ชื่อย่อนะภาษาอังกฤษ เอส ที เป็นงานฉลองศาลานะครับ วัดบ้านตะเสา เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ทักทายครับ เอฟ ซี ทักทายโอ้โห เทคที เอฟ ซี ของนิวชโยฮะ <laughs> ทีมงานติดตั้งยังไม่เสร็จนะครับ น่าจะเหลือ ป้ายนะครับ ป้ายกำลังจะดึงขึ้นครับ เดี๋ยวค่อยฟังระบบเสียงนะครับ แล้วก็แสงสีค่ำคืนนี้นะฮะ กับนิวชโยภาพยนตร์นะครับ สถานที่บังคับนะครับได้แค่นี้ตรงนี้ อาจจะสองศาลาถลองศาลาตรงนู้นครับผม <laughs> มาชมฮะมาดู หนังตั้งจอ อ้าวแม่ค้า ยิ้มสยิมเลย
ยิ้มยิ้มเยงเลย ใจไงแล้วไหมคะ
<laughs> ใจทัน ใจทั้งไงเยอะบางเลยบางอย่างสนม
เอาข้าวโพดมากินด้วย
<laughs> โอ้ ว่าจะเก็บพรุ่งนี้นะ <laughs> เสียดายวันนี้ไม่บอกไว้วันนี้จะเก็บมา
ข้าวโพดข้าวเหนียวนะ
<laughs> เสียดาย อ่า พูดคุยกันนะครับแม่ค้า ตรงนี้ด้วยฮะ ก็หัวฉายนะครับ ก็จะเป็น Epson แต่รุ่นนะครับไม่รู้ครับติดอย่างดีเลยนะครับผม ใช้กี่หัวครับนี่สองหัวหมดฉายหัวฉาย สองหัวเลยนะ Epson อยู่ข้างในครับบอกรุ่น ไม่รู้รุ่นไหนนะครับผม ติดตามชมครับคืนนี้ ทีมงานติดตั้ง อยู่นะครับผม ขอบคุณนะครับที่รับชมฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับ นิวชโยภาพยนตร์นะครับ สวัสดีครับ